สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง Baka Heichou อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาชมการ์ตูนเรื่อง One Piece ในตอนที่ หนึ่งศูนย์แปดสอง กันนะครับ หลังจากตอนที่แล้ว ได้เป็นการเล่าเรื่องการเข้ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำของอาโอคิยิ และพลโทกราฟที่ไปช่วยโคบี้บนเกาะโจรสลัดที่กลุ่มหนวดดำอยู่ ก็ต้องเจอกับอาโอคิยิที่เข้ามาขัดขวาง แต่ก็ต้องโดนกราฟอัดไปหนึ่งดอกเต็มๆด้วยพลังฮาคิของเขา แล้วเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของลอที่พ่ายแพ้ให้กับหนวดดำ แต่ก็ได้เบโป้ที่ใช้พลังซูลองต่อสู้กับหนวดดำและสามารถพาลอหนีออกมาได้ เริ่มแรกของตอนที่ หนึ่งศูนย์แปดสอง นี้ ฉากก็ได้ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการกองทัพเรือ ได้มีเหตุการณ์ที่ต้องสะเทือนขวัญไปทั้งโลกลงหน้าหนึ่งว่า พลโททีโบนจากศูนย์บัญชาการใหญ่ได้เสียชีวิตแล้ว โดยทางทหารเรือไม่ได้ระบุเหตุผลการเสียชีวิตไว้ และเป็นการถกเถียงกันระหว่างพลโทซึรุกับอดีตจอมพลเซนโกคุ นี่พวกเขาจับคนร้ายได้หรือยัง ไม่แน่ใจที่ฉันรู้ทั้งหมดตอนนี้คือครอบครัวและพรรคพวกคนร้ายคงได้ฉลองกันยกใหญ่ โลกนี้มันบ้าไปแล้วโอซึรุจัง เราถูกพวกคนที่เราสาบานว่าจะคุ้มครองเขาแทงข้างหลัง ฉันรับไม่ได้ ไม่ใช่แค่โจรสลัดแล้วที่ต้องการความมั่งคั่ง ตอนนี้ทหารเรือถูกตั้งค่าหัว ก็เป็นปกติที่จะมีคนมาล่าพวกเรา ที่อาณาจักรเปเป้เคยมีเหตุการณ์ผู้คนล้มตายหลายพันคน เพราะขาดแคลนอาหารทุกปี ความยากจนและเงินน่ะ สามารถเปลี่ยนคนให้เป็นสัตว์ร้ายได้ ฉันไม่ได้คิดจะปกป้องพวกคนร้ายหรอกนะ แต่ถ้านั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงของมันแล้วก็ พวกเราก็ถือว่ากำลังดูถูกไอ้ตัวตลกอัจฉริยะอยู่ นี่พวกเราสามารถยอมสละชีพเพื่อช่วยประชาชนได้อยู่อีกเหรอ ในเมื่อพวกเขาคิดจะฆ่าพวกเราเมื่อไหร่ก็ได้ พวกเราต้องรีบโต้กลับครอสกิลให้เร็วที่สุด ไม่งั้นนี่จะเป็นการทำให้พวกเราเสียขวัญกำลังใจ และทำให้กองทัพเรืออ่อนแอลง แล้วเซนโกคุนะครับ หลังจากพูดกับซึรุจบประโยค ก็ได้หันไปถามฮินะที่อยู่แถวนั้นว่ากราฟอยู่ที่ไหน เขาอยากจะบอกกราฟว่ามีขนมแครกเกอร์รสใหม่ออกมาแล้ว และฮินะก็ได้ตอบกลับมาว่า กราฟออกไปได้วันสองวันก่อนแล้ว เขาบอกว่าจะออกไปช่วยโคบี้น่ะ ไปกับพวกหน่วยซอส แล้วก็คุจะคุด้วย พอได้ยินแบบนั้นนะครับ ทั้งสองคนก็ตกใจอย่างแรง ที่รู้ว่าพวกเขาเดินทางไปที่เกาะโจรสลัดที่อยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ แล้วเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่เกาะ Empty Bluff ณ โลกใหม่ ซึ่งเดิมเป็นที่อาศัยของกลุ่มโจรสลัดตัวตลกที่มีบากี้เป็นกัปตัน แต่ภายหลังก็ได้รวมกลุ่มกับคอกโคไดและตาเหยี่ยวมีฮอก แล้วได้ตั้งกลุ่ม Cross Guild องค์กรที่ตั้งค่าหัวให้กับพวกทหารเรือ และในตอนนี้นะครับ ก็ได้มีเสียงบทสนทนาจากบากี้และชายชราคนหนึ่งบนเกาะ ทำได้ดีมาก ที่ข้ามทะเลมาถึงที่นี่ได้ จงภูมิใจซะเถอะ ราชาแห่งโลกใต้ดินกำลังยิ้มให้แกอยู่ ทุกคนมายินดีกับการกำเนิดดาวดวงใหม่ แชมเปี้ยนแห่งปีศาจ ขอบคุณมากที่ส่งเงินไปให้ครอบครัวของข้า ไม่ต้องเกรงใจ แกคือคนที่ฆ่าพลโททหารเรือกองศูนย์บัญชาการใหญ่เลยนะ แกคือปีศาจคาริสมา หยุดสั่นได้แล้ว ทางบาร์กี้หลังจากได้รู้ว่าภารกิจของเขาสำเร็จ เขาก็หัวเราะออกมาด้วยความชอบใจ แล้วก็ได้พูดกับชายชราคนนั้นต่อว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พวกทหารเรือต้องช็อกกันไปหมด ถ้าพวกนั้นเจอแก ฉันรับรองได้เลยว่ามันจะตัดหัวแกแน่นอน ถึงแม้ว่าฉันไม่ได้เจอหน้าครอบครัวอีก แต่ก็ดีกว่าให้ฉันต้องทนเห็นพวกเขาหิวจนตาย เฮ้ย ใจเย็นก่อนสิ เดี๋ยวฉันจะดูแลพวกเขาแบบโจรสลัดเอง แล้วทางลูกสมุนนะครับ ก็ได้พูดเสริมกับชายชราคนนั้นอีกว่า นี่แกไม่เข้าใจหรือ นี่คือสีจักรพรรดิกัปตันบากี้ตัวตลกอัจฉริยะเลยนะ เขาไม่ใช่แค่โจรสลัดธรรมดาธรรมดา เขาน่ะช่างสูงส่ง แกไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ชมของเขาด้วยซ้ำ ตั้งใจฟังให้ดีล่ะ กัปตันบากี้กำลังจะกล่าวสุนทรพจน์ กัปตันบากี้จงเจริญ กัปตันบากี้จงเจริญ แล้วในระหว่างนั้นนะครับ ก็ได้มีลูกน้องมาบอกบากี้ว่าเรือของกลุ่มครอสกิลได้สร้างเสร็จแล้ว และเรียกให้เขาไปดูหลังจากที่บากี้ไปโมไว้กับครอกโคไดและตาเหี่ยวว่า เขามีลูกเรือที่เป็นช่างต่อเรือเก่งมาก แต่พอมาดูผลงานจริงๆนะครับ ด้วยความอวยกัปตันบากี้ของลูกน้อง หัวเรือลำนี้จึงเป็นรูปสัญลักษณ์ของตัวตลกอัจฉริยะ พร้อมกับมีลูกสมุนคอยอวยความสวยงามอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้อีกสองคนไม่พอใจอย่างมาก และตาเหี่ยวก็ได้พูดกับบากี้ว่า นี่มึงคิดจะให้กูนั่งเรือลำนั้นจริงๆเหรอ เอามันไปที่ห้องประชุมสิ แล้วก็ได้ตัดมาที่ห้องประชุมนะครับ บากี้ก็โดนซ้อมอย่างหนัก โดนตัดคอให้เหลือแต่หัวแขวนไว้พูดคุยได้เฉยๆ ต้องบอกว่านะครับ เป็นตัวที่น่าสงสารจริงๆ อยู่ในกลุ่มก็เป็นเหมือนแค่หุ่นเชิดของสองคนนี้ แล้วก็โดนบูลลี่ตลอดเวลา แล้วในห้องประชุม ครอกโคไดก็ได้พูดคุยกับตาเหี่ยวว่า ตอนนี้ทางการต้องระวังคอสกิลมากขึ้นแน่ พวกทหารเรือเริ่มเข้าใจจุดยืนของเราแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เราต้องสร้างอิทธิพลที่ยากต่อการลบล้างในยูโทเปียของเรา และสร้างให้กลายเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่ง และก่อนหน้านั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ พลังอำนาจมหาศาลของเราใช่ไหม แล้วตอนนี้นะครับ บากี้ก็เริ่มคิดในใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เส้นทางชีวิตที่เขาอยากจะเดิน และครอกโคไดก็ได้คุยกับตาเหี่ยวต่อว่า และการที่จะทำแบบนั้นได้ พวกเราต้องสร้างความมั่งคั่ง บากี้ที่ทนไม่ไหวแล้วหลังจากได้ยินเรื่องเงินก็ได้พูดออกไปว่า แกบอกว่าเราต้องการความมั่งคั่งกับอำนาจใช่ไหม ฉันอาจจะปีนเกลียวไปหน่อย และฉันรู้ว่าพูดไปอาจจะโดนพวกแกอัดอีกก็ได้ นี่พวกแกคิดแผนการแบบนั้นออกมา และยังเรียกตัวเองว่าโจรสลัดได้อีกเหรอ ตาเหี่ยวก็ได้หันไปพูดกับครอกโคไดว่าไอ้กระจวดนี่มันพูดเรื่องบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย บากี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ เขาก็ยังพูดต่อไปว่า แกกำลังถอยลงคลองต่างหากโว้ย ฉันรู้พวกแกต้องได้ยินข่าวแล้ว พวกเขาบอกว่าตอนนี้แชงคูสได้เคลื่อนไหวแล้ว พวกฉันเคยอยู่บนเรือราชาโจรสลัดด้วยกัน แต่เหตุผลบางอย่างทำให้เราทั้งคู่ไม่ได้ไปเกาะลาฟเทล ตาเหี่ยวก็เลยได้ถามบากี้ไปว่านะครับ ไหนลองบอกสิ ย้อนกลับไปตอนนั้นพวกแกอยากเป็นอะไรกัน ตอนฉันอยู่กับเขา เขาคือคนที่เป็นดาวรุ่งมาแรงที่มีศักยภาพจะพัฒนาฝีมือไปได้ไกล ฉันรู้ว่าฉันคงทำไม่ได้ ฉันเลยยอมทิ้งความฝันของฉัน แล้วเหตุการณ์ก็ได้ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน เป็นวันที่โกดีโรเจอร์ราชาโจรสลัดถูกประหารณที่เกาะโลกทาว และเป็นเหตุการณ์สนทนากันระหว่างแชงคูสกับบากี้ในตอนเด็กๆ บากี้ได้พูดกับแชงคูสว่า แกพูดเองไม่ใช่เหรอแชงคูส ว่าแกจะไปเกาะลาฟเทลกับพรรคพวกของแกเอง ใช่ ฉันพูดเอง แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันยังไม่พร้อมที่จะทำในตอนนี้ แต่ฉันก็ยังจะเป็นโจรสลัดอยู่ มากับฉันเถอะบากี้ ฉันไม่เป็นลูกน้องของแกหรอกเจ้าบ้า ไอ้คนขี้ขลาด แกยังไม่ลืมใช่ไหม มันเป็นความผิดของแกที่ทำให้แผนที่ของฉันตกน้ำ ฉันไม่มีทางให้อภัยแก แกเตรียมตัวไว้เลยเมื่อเราเจอกันครั้งหน้า แล้วบากี้นะครับ เขาก็ได้คิดในใจระหว่างที่ว่าทอแชงคูสอยู่ว่า เขาผิดหวังในตัวแชงคูสมาก ที่ผิดสัญญาที่เคยบอกว่าจะไปเกาะลาฟเทลด้วยตัวเอง และบากี้ก็เคยคิดว่าแชงคูสคงจะได้เป็นราชาโจรสลัดคนต่อไปแน่ๆ แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวเพิ่มเติม แล้วหลังจากเล่าเรื่องเสร็จ บากี้ก็ได้พูดกับตาเหี่ยวและครอกโคไดต่อว่า ในที่สุดไอ้แชงคูสไม่เอาไหนคนนั้นมันก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ฉันไม่รู้หรอกทำไม แต่จะเป็นโชคชะตาหรือโอกาสก็ช่าง ยังไงพวกเราก็มาอยู่จุดที่เท่าเทียมกันอีกครั้ง และถ้ามันเป็นงั้นละก็ ฉันเองก็จะพูดเหมือนกันว่า ฉันอยากเป็นราชาโจรสลัด ความร่ำรวยเหรอ อำนาจเหรอ ทำไมเราต้องหยุดอยู่แค่นั้นล่ะ ทั้งๆที่เราสามารถคว้าทุกสิ่งมาได้ ไปลุยกันเลยเถอะ ไปคว้าสุดยอดมหาสมบัติกัน แต่หลังจากตาเหี่ยวกับครอกโคไดที่ฟังเรื่องราวของบากี้เสร็จก็ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะครับ และพวกเขาก็ได้อัดบากี้ติดกำแพงอีกครั้ง และก็ได้พูดกับบากี้ว่า ฉันไม่อยากเชื่อว่าแกกล้ามาออกคำสั่งกับฉัน ที่ฉันให้แกรับตำแหน่งไป เพราะมันเป็นประโยชน์กับพวกเราเท่านั้นแหละ นี่แกคิดจะใช้พวกเราพาแกไปถึงจุดสูงสุดอย่างนั้นเหรอ พวกเราไม่ได้มาเล่นเป็นโจรสลัดที่นี่นะโว้ย นี่เป็นธุรกิจจริงจัง แกมันไม่รู้อะไรสักอย่างรวมถึงแผนทั้งหมดด้วย นี่แกอยากให้พวกฉันจะไปสู้กับผมแดงหนวดดำแล้วก็หมวกฟางอย่างนั้นเหรอ มันเป็นการตะลุมบอนเพื่อสมบัติ ยังไงเราก็ล้มพวกมันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะแสดงให้แกดูเองว่า มันมีคำคำหนึ่งที่จะจุดประกายไฟในใจของโจรสลัดทุกคน เพราะทุกคนน่ะ ออกทะเลมาด้วยเหตุผลเดียวกันทั้งนั้น แล้วบากี้นะครับก็ได้หันไปพูดกับแมลงโทรโข่งสื่อสาร แล้วก็ประกาศให้ลูกน้องทุกคนอยู่บนเกาะฟังว่า ฟังทางนี้ทุกคน ความฝันที่ทำให้พวกแกออกทะเลมาคืออะไร ทุกช่วงเวลาอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของพวกแกก็ได้ ถ้าแกคิดยอมแพ้ตอนนี้ เพราะความจริงอันแสนโหดร้ายแล้วก็ นี่คือโอกาสของพวกแกแล้ว มันถึงเวลาของพวกเราแล้ว ในที่สุดเราจะไปเอาวันพีซกัน พอพูดจบนะครับ ทุกคนที่อยู่บนเกาะก็ลุกฮือฮากันยกใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ครอโคไดกับตาเหี่ยวของขึ้นกันเลยทีเดียว แล้วฉากก็ได้ตัดไปที่สหราชอาณาจักรหญิงคัมบักกา ที่เป็นฐานศูนย์บัญชาการหลักชั่วคราวของกลุ่มกองกำลังปฏิวัติในปัจจุบัน และทีมสังเกตการริมเกาะก็ได้พบเห็นเรือลำหนึ่ง ที่กำลังเข้ามาเทียบท่าบนเกาะ แล้วก็เป็นการแนะนำตัวละครสมาชิกของกลุ่มกองกำลังปฏิวัติทั้งสี่คน คนแรกก็คือ รองกัปตันกองกำลังทหารทางฝั่งตะวันตก อุชิอาโนะเป็นวัวที่เหมือนมนุษย์ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเผ่ามิงหรือเปล่านะครับ และเขาได้เป็นลูกเรือของมอรี่ คนที่สองรองกัปตันกองกำลังทหารทางฝั่งตะวันออก อาฮิรุ เธอคนนี้มีแขนเป็นจักรกล อาจจะเป็นไซบอร์กคล้ายๆกับแฟรงกี้ก็ได้ และเธอเป็นลูกเรือของเบโลเบตตี้ คนที่สามรองกัปตันกองกำลังทหารฝั่งใต้ แกมเบิล มีลักษณะคล้ายมิสเตอร์โปเตโต้เฮดซึ่งยังไม่รู้ว่ามีพลังอะไร แต่มีนิสัยลักษณะชอบการพนันสมชื่ออย่างแน่นอน และเขาก็เป็นลูกเรือของลินเบิร์ก คนที่สี่รองกัปตันกองกำลังทหารทางฝั่งใต้เช่นกัน จิรงออกมายังไม่ได้บ่งบอกถึงลักษณะที่แน่ชัดของเขา แต่เขาเป็นลูกเรือของคาราสุ แล้วก็ได้ตัดมาที่ทางดราก้อนและอีวานคอฟนะครับ แล้วก็ได้ตัดมาที่ทางดราก้อนและอีวานคอฟ ก็ได้มีลูกน้องมารายงานข่าวให้ฟังว่า คุณดราก้อนครับ คุณอีวาครับ คุณซาโบกลับมาแล้ว ในที่สุดเขาก็กลับมาถึงบ้านแล้ว โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ซาโบนะครับ ก็ได้กลับมาถึงถิ่นฐานของตัวเอง เขาก็ได้เข้าไปพูดคุยทักทายกับพวกสมาชิกกลุ่มปฏิวัติ พร้อมกับช่วยพาประชาชนในอาณาจักรลูลูเซียที่ไม่มีที่ไปมาด้วย แล้วโคอาล่าที่เป็นห่วงซาโบมาก เขาเข้ามาถามถึงซาโบเกี่ยวกับวันนั้น ว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถติดต่อได้เลย แต่ทางซาโบก็ได้บอกกลับมาว่า เขาได้ส่งรหัสการเคาะสามจังหวะเป็นสัญญาณในการบอกว่าเขาปลอดภัยดีไปแล้ว และในตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่บนเกาะลูลูเซียด้วยซ้ำ และทางเบโลเบตตี้นะครับ ก็ได้คอยดูแลพาพวกเหล่าประชาชนจากลูลูเซีย และต้องการเข้ากองกำลังปฏิวัติไปฝึกฝนอยู่ แล้วก็มาที่ทางด้านของซาโบที่กำลังเดินไปนั่งร่วมโต๊ะประชุมกับดารากอนและอีวานคอฟ แล้วดารากอน แล้วดรากอนนะครับก็ได้พูดกับซาโบเกี่ยวกับเรื่องคูมะว่า ผมได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของคูมะแล้วครับ ตัวคูมะในตอนนี้คงถูกตั้งโปรแกรมให้กับแมรี่จัวอัตโนมัติ ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้เสียเวลาเปล่า และอีวานคอฟก็ได้ถามซาโบไปอีกเกี่ยวกับว่าทำไมถึงไม่อยากให้พวกหัวหน้ามาฟังเรื่องที่เขากำลังจะเล่าล่ะ ทางซาโบก็เลยได้บอกว่า มันมีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งในริเวอรี่ ฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นบนเกาะศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัว และตอนนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวที่พวกครอสกิลได้ทำการตั้งค่าหัวพวกทหารเรือไว้ ที่ทำให้พวกประชาชนธรรมดาที่ต้องการเงิน เปลี่ยนกลายเป็นคนชั่ว สามารถลอบฆ่าพวกทหารเรือได้โดยไร้ซึ่งป้องกันใดๆ แต่ตอนนี้ทางทหารเรือก็คงได้เตรียมการรัดกุมการป้องกันมากกว่าเดิมแล้ว และเขาจะมีวิธีจัดการกับกิลด์ครอสอย่างไรกัน และบากี้ที่จุดประกายไฟในใจของโจรสลัดทุกคนอีกครั้ง จะสามารถเปลี่ยนจุดยืนของครอคโคไดกับตาเหี่ยวให้ไปช่วยเขาตามหาวันพีซได้หรือไม่ กับฝั่งซาโบที่กำลังจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเกาะศักดิ์สิทธิ์ไมรี่จัวจะเป็นอย่างไรบ้าง รอติดตามชมวันพีซตอนที่ หนึ่งศูนย์แปดสาม ในคลิปหน้ากันได้เลยนะครับ และก่อนจบคลิปในวันนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับ
長袖に咲く喧嘩ただそこ。